ครับสวัสดีครับก็ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ นี่ครับก็อยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็เห็นมืดฝนไหมครับมืดฝนใกล้จะมาถึงแล้วนะครับนะแต่คงไม่ตกหรอก นะครับ ก็กำลังทำห้องน้ำอยู่ครับนี่ นี่ครับ ก็ข้าวก็จะแห้งๆแล้วครับ เริ่มมีตายเป็นบางส่วนแล้วครับนี่ ก็จะสูบน้ำใส่ครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูไอ้ นี่ครับขอกันมาเยอะเลยครับว่า ให้ลองบอกวิธีต่อสายไฟแล้วก็ คือทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทำยังไงอะไรยังไงทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไฟมาจากตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่าข้ามนะครับ ถ้าถ้าข้ามนี่กลัวเอาจะไปทำไม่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 ถูกนะครับ ก็พยายามอย่าข้ามนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับเห็นไดเนี่ยครับ ก็เป็นได สิบสองโวลต์นะครับ เป็นไดสิบสองโวลต์เก้าสิบแอมป์นะครับ เป็นของนิสสันนะครับ ก็ถามว่าบางคนเขาสงสัยนะครับว่าทำไมมันหมุนขวาได้ ก็หมุนได้ครับ หมุนได้ก็ นี่ครับเห็นปลั๊กตัวนี้ไหมครับ ปลั๊กตัวนี้คือ ไอ้คัทเอาท์นะครับ หรือว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า <laughs> ตัวที่จะเปิดปิดไอ้ไดชาร์จนี่ครับนี่ นี่ครับไอ้ปลั๊ก สองสายนี่แหละครับ ตัวสำคัญเลยคือตัวที่จะเปิดปิดนะครับ ไม่ใช่ตัวไฟออกนะครับ นี่ครับเห็นสายนี้ไหมครับ สายข้างล่างนี่น่าจะเป็น L นะครับ น่าจะเป็น L L ก็น่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ สาย L นี่น่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเขียนบอกว่า L นะครับ นี่ครับถ้าไม่มีหลอดไฟตัวนี้คือไดจะไม่ทำงานนะครับ นี่นี่ต้องต่อมาตรงนี้ครับ ไอ้สายขาวนี่ต้องต่อมาใส่ ขั้วหลอดไฟขั้วหนึ่งแล้วก็อีกสายหนึ่งไปต่อเข้าตรงนี้ครับ ไปเข้าที่ขั้วบวกนะครับ นี่ครับก็จะทำแบบนี้ครับ ส่วนตัวบน สายบนก็เป็นสายตรงนะครับ สายตรงสายปล่อยไฟตรงเลยครับ ปล่อยไฟจากแบตมาแล้วก็ตรงเลยครับ ก็สายนี้ก็ ไปต่อเข้าตัวนี้เหมือนเดิมครับ เข้าสายบวกเหมือนเดิมนะครับ ก็คงเข้าใจกันนะครับ ก็ไอ ตัวนี้ก็ไปต่อกับแบตนะครับ สายเขียวๆนี่ ไปต่อกับขั้วบวกนี่ครับ ตัวนี้คือขั้วบวกของแบตนะครับ นี่ครับก็ตรงนี้คือขั้วบวกนะครับ ก็ต้องมีหลอดไฟนะครับ ต้องมีหลอดไฟถ้าไม่มีหลอดไฟใดจะไม่ไม่เปิดนะครับ ส่วนขั้วลบนะครับขั้วลบก็นี่เลยครับนี่ ขั้วลบก็อยู่ตามน็อตพวกนี้ครับ อยู่ทั้งรถนะครับ ต่อตรงไหนก็ได้ของตัวรถนะครับ นี่ครับคือขั้วลบ เป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ผมต่อไว้ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ที่อยากจะใส่แต่ตัวนี้เป็นบวกนะครับ ตัวนี้คือหลอดไฟนะครับ นี่ครับต้องมีหลอดไฟนะครับ ถ้าไม่มีหลอดไฟนี่ได้จะไม่เปิดใช้งานเลยนะครับสำคัญหลอดไฟนี่ครับ ไอ้บังคับต้องมีหลอดไฟเลยนะครับ เป็นตัวเปิดนะครับ เป็นตัวเปิดไดชาร์จนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับก็ ส่วนวิธีต่อวิธีต่อก็นี่ครับ เห็นหลอดไฟหลอดนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับหลอดไฟแล้วก็ ไอต่อออกจากสายนี้นะครับ เราก็ใส่ขั้วแบตลงไปบวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับนี่แล้วไฟมันก็จะติดเห็นไหมครับไฟติดแล้วนะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาแบบละเอียดเลยครับคลิปนี้ อันนี้ครับก็หลอดไฟก็ติดนะครับเวลาติดเครื่องไฟต้องดับนะครับมันถึงจะชาร์จถ้าไฟไม่ดับนี่มีปัญหาแล้วครับ สังเกตหลอดไฟหลอดนั้นให้ดีนะครับถ้าเดี๋ยวผมจะไปติดเครื่องถ้ามันดับก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ครับไอสังเกตเห็นไหมครับไอไฟตัวนั้นมันดับนะครับไฟตัวนั้นมันดับคือมันชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตัวนี้คือคือตอนนี้มันชาร์จแล้วครับไอ สังเกตเสียงเครื่องมันจะอืดๆนะครับตัวนี้คือชาร์จแล้ว อันนี้ครับก็เสียดายอย่างเดียวคือวินหน้านี่ต้องให้สัก สักแปดถึงสิบไปเลยนะครับมันจะเร่งเครื่องเบานะครับ นี่วินหน้านี่สำคัญวินหน้านี่ครับต้องให้ใหญ่ไว้นะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลยครับ ก็รอบก็ต้องประมาณนี้นะครับ นี่รอบต้องประมาณนี้ถึงมันถึงจะทำงานนะครับแต่ว่าเครื่องเร่งแรงไปนะครับ ก็ ระหว่างใส่ข้างหน้ากับข้างหลังนี่ผมดูแล้วนะครับข้างหลังเร็วกว่านะครับ นี่ครับ นี่ก็ตอนนี้คือชาร์จชาร์จแล้วครับ ต่อไปก็จะใส่อินเวอร์เตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ อันนี้ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมก็แดงใส่แดงนะครับนี่ ครับขั้วแดงก็ใส่แดงดำก็ใส่ลบนะครับ <laughs> แดงใส่บวกนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ ผมลากสายยาวห้าสิบเมตรนะครับ ก็เป็นสายท่อนเดียวเลยนะครับนี่ผมลากไปตรงนี้ครับ ก็ขึ้นไปนู่นครับแล้วก็วนวนมาเหมือนเดิมนะครับเป็นสายเส้นเดียวนะครับนี่ ผมลากมานะครับลากมาถึงตรงนี้แล้วก็มีพัดลมอยู่สองเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ครับสังเกตดูพัดลมทำงานแล้วครับสองเครื่องนี่ก็ตัวเล็กวัตต์วัตต์ไม่มากเท่าไหร่แต่ตัวใหญ่นี่วัตต์วัตต์เท่าสามเครื่องเล็กนี่นะครับตัวใหญ่นี่ นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดขั้วแบตออกให้เหลือแต่อินเวอร์เตอร์นะครับมันจะยังทำงานหรือเปล่าครับ ถ้ามันทำงานก็แสดงว่าไดใช้ได้นะครับ อันนี้ครับถอดออกแล้วครับก็ปรากฏว่าอินเวอร์เตอร์ยังใช้ได้นะครับนี่ นี่ครับดำก็ใส่ดำแดงก็ใส่บวกนะครับ ดำก็ใส่ลบรอบต้องเร็วหน่อยนะครับ อันนี้ครับดูอินเวอร์เตอร์ครับยังทำงานอยู่เดี๋ยวมาดูพัดลมครับ อันนี้ครับพัดลมก็ยังหมุนอยู่ปกติทั้งสองตัวเลยนะครับก็ยังแรงเหมือนเดิมเลยแต่ว่า รอบเครื่องต้องเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับรอบเครื่องต้องให้ไวประมาณนี้นะครับเพราะว่าไอ้วินหน้ามันเล็กนะครับ นี่ครับ ก็ปรากฏว่ายังทำงานได้เพราะว่าไดมันเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองรอบเบาดูนะครับลองเบาๆลงว่าพัดลมมันจะหมุนไหม ครับลองเบาลง อันนี้ครับ พอเบาลงพัดลมก็เริ่มจะไม่หมุนแล้วครับนี่ นี่ครับพัดลมอีก นี่ครับ รอบมันเบาเห็นไหมครับ พอรอบเบาปุ๊บมันไม่ได้รอบนะครับมันก็เลยเริ่มจะ พัดลมเริ่มจะไม่หมุนนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ครับตัวใหญ่นี่แทบจะดับแล้วครับแต่ตัวเล็กนี่ยังปกติเพราะว่าวัตต์ตัวใหญ่นี่มันมันเยอะนะครับวัตต์ตัวใหญ่มันเยอะเกิน แต่ตัวเล็กไอตัวเล็กเนี่ยวัตต์มันน้อยมันก็เลยทำงานได้นะครับ นี่ครับก็เริ่มเบาลงไปเรื่อยแล้วครับนี่แทบจะไม่หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเร่งขึ้นนะครับ อันนี้มาแล้วครับมาแล้ว เห็นไหมครับ พอเร่งขึ้นปุ๊บก็ไฟก็มาเต็มนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองเบาลงนะครับเดี๋ยวลองเบาเบาเครื่องลง อันนี้ครับ เริ่มลงแล้วครับ นี่ครับคือเบาเครื่องลงแล้วนะครับนี่ ก็พัดลมจะเริ่มจะไม่หมุนทั้งสองตัวแล้วครับนี่ ก็น่าจะดับไปเลยทั้งสองตัวครับคราวนี้ ว่าเครื่องเบามากนะครับไอ้ไฟมันไม่ออกนะครับจากไดนะครับ อันนี้ดับดับไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับมันไม่ได้รอบมันนะครับ เรียบร้อยครับดับทั้งสองเครื่องเลยมาเร่งอีกทีนึงว่ามันจะมาไหมครับ อันนี้ครับเร่งแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันติดไหม ไม่ติดครับตอนนี้ไม่ติด อันนี้ครับเดี๋ยวต่อไป จะลองถอดไอ อินเวอร์เตอร์ออกแล้วก็ต่อโดยไม่ต้องใช้แบตเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวจะลองเป็นการทดลองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ ก็ดำก็ใส่ ลบไปนะครับส่วนแดงก็ใส่บวกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองมาเปิดดูครับว่ามันจะติดไหมครับ อ่าไม่ติดครับไม่ติดนี่ครับ เดี๋ยวลองเร่ง เดี๋ยวลองเร่งดูครับว่ามันจะ ติดไหม อ่าไม่ติดครับ นี่ครับไม่ติดนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีแบตนี่ ถ้าเราไม่ต่อแบตก่อนนี่ไอ้ไดมันจะไม่ทำงานนะครับมันก็การทำงานมันจะลักษณะนี้ครับ มาเดี๋ยวลอง ถอดออกแล้วก็ลองเอาแบตใส่ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดไดชาร์จนะครับเพราะว่ามันมีไอ้ตัวตัดที่อยู่ในไดนะครับ นี่ครับไล่ไอ้ใส่ไปเลยครับบวกใส่ แดงใส่บวกดำใส่ลบนะครับเพื่อที่จะเปิดไดชาร์จก่อนให้มันทำงานได้นะครับ อ่านี่ครับ ฟังเสียงเครื่องครับ นี่เริ่มเริ่มแล้วครับนี่เสียงเครื่องเริ่มไอ้เริ่มอืดนะครับ ตัวนี้คือชาร์จแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเรามาใส่อินเวอร์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับดำใส่ลบแดงใส่บวก อันนี้ครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ติดไหม อ่ะติดแล้วครับนี่ ติดแล้วแล้วคราวนี้เรา จะถอดขั้วแบตออก นี่ครับเดี๋ยวมาดูอินเวอร์เตอร์ติดไหมครับ นั่นเห็นไหมครับ ก็เราต้องมีแบตก่อนนะครับเราต้องมีแบตเพื่อที่จะ เปิดไดก่อนนะครับเปิดเปิดไดชาร์จก่อนแต่ว่าผมไม่แนะนำให้ต่ออินเวอร์เตอร์โดยตรงแบบนี้นะครับมัน ไอ้นี่ นี่ครับ พัดลมก็ทำงานนะครับโดยที่ไม่ผ่านแบตเห็นไหมครับ ตัวนี้คือไม่ผ่านแบตแล้วนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ต่ออินเวอร์เตอร์โดยตรงแบบนี้นะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์บางรุ่นมันจะไม่มีอะไรล่ะ ไม่มีตัว ยังไงล่ะ มันจะทำให้พังได้นะครับก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีให้ผ่านแบตทุกครั้งทุกอย่างให้ผ่านแบตนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครดูแบบละเอียดนี่ก็นำไปต่อเป็นแน่นอนนะครับถ้าใครดูแบบไม่ข้ามนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่รอบต้องได้นะครับถ้ารอบได้นี่พัดลมหมุนเห็นไหมครับนี่ หมุนสองเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวลองเบารอบลงเหมือนเดิมนะครับเบารอบลงนี่ครับถ้ารอบไม่ได้มันจะ เห็นไหมครับเริ่มลงแล้วครับนี่ อันนี้ครับก็ จะหยุดแล้วครับเดี๋ยวเร่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเร่งขึ้นเหมือนเดิม ครับเห็นไหมครับมาแล้วครับนี่ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวนี้คือไฟมาเต็มนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแบตนะครับตัวนี้เป็นจากไดชาร์จแล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์โดยตรงเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้กันนะครับ อพอดับเครื่องก็ นี่ครับเริ่มหยุดหมุนทั้งคู่เลย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับไอการต่อ การต่อไอ ไดชาร์จมาใช้งานที่ไร่ที่นานะครับ ก็สาเหตุที่ทำแบบนี้คือผมจะเอามาสูบน้ำนะครับสูบน้ำที่นาแล้วก็ใช้ไฟไปด้วยไปในตัวเลยนะครับ ก็ย้ำว่าต้องมีหลอดไฟนะครับไอ้ไดชาร์จต้องมีหลอดไฟแล้วก็ต้องมีแบตนะครับแบตนี่เป็นตัวที่จะ ไปเปิดให้ไดมันทำงานนะครับ ก็มันจะมีวิธีไอ้แปลงแบบให้ให้ออกโดยตรงโดยไม่ต้องใช้แบตก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนั้นคือผมทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือต้องมีแบตตัวนี้เป็นไดนิสสันที่มีสองขั้วนะครับ ถ้าเป็นไดรุ่นสมัยใหม่ๆนี่มันจะมีสามขั้วตัวนั้นคือเราก็ใช้แค่สองขั้วเหมือนเดิมคือ L กับ ตัวอะไรอีกแล้วครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า L นี่คือ ต่อหลอดไฟนะครับ อันนี้ครับก็วินหน้าสรุปว่าข้างหลังเร็วกว่านะครับ เพราะว่าเป็นรถคันนี้เป็นวินดัดแปลงนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าหกหลัง ห้าจุดห้า ใช่ไหมครับ ก็สรุปว่าข้างหลังหมุนเร็วกว่าไอ้ มูเล่ติดเครื่องนะครับ ผมก็เลยไว้ข้างหลังนะครับ อันนี้ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูจนไอ้แต่ต้นจนจบนี่ก็เอาไปต่อเป็นเลยนะครับ ก็จะมีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับไดไดชาร์จต้องมีสวิตช์ปิดเปิดต้องมีแบตนะครับ ถ้าไม่มีแบตมันก็เปิดไม่ได้นะครับ นี่ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พอเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ก็ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ